สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ 5 minutes know how นะครับเราพูดถึงเรื่องของมันมีเคสประเด็นที่บอกว่ามาที่หน้าร้านแล้วนะครับ เขาต้องการจะติด PPF หรือฟิล์มกรองแสงก็ได้นะครับ แล้วก็บอกว่าผมใช้รถ ไม่นานนะฮะผมใช้รถไม่แพงอะไรก็ตามนะครับ ก็ไม่อยากติดของที่แพงนะ เราจะทำยังไงดีนะครับทีนี้มันต้องเคลียร์ก่อนว่ารถที่เขาใช้วิธีที่เขาใช้อายุที่เขาใช้รถนั่นก็เรื่องหนึ่ง ส่วนที่ ตัวสินค้าหรือคำว่าแพงนั่นก็เรื่องหนึ่งทีนี้มันต้องให้ definition หรือความจำกัดความว่าแพงก่อนนะครับว่าแพงในความสายตาของเขานี่คืออะไร ทำไมเขาถึงบอกว่าแพงแพงคือเท่าไหร่ แล้วทำไมมันถึงตรงนั้นเรียกว่าแพง ตรงนี้ฮะมันต้องเคลียร์กันก่อนว่า คุณลูกค้าครับ ที่คุณบอกว่าแพงคืออะไร นะฮะไม่ต้องบอกว่าราคาเท่าไหร่ก็ได้ที่แพงคืออะไร ตรงไหนที่คุณคิดว่ามันแพง นะคุณให้ความจำกัดความตรงนั้นก่อนนะครับว่าเขาต้องตอบมานะครับว่าอ๋อผมรู้สึกว่า มันก็มีคนขายนะราคา 2-3 หมื่นบาทนะครับผมก็ว่ามันถูกนะครับแต่ถ้าของคุณมาติดกัน5 6 7 หมื่นบาทขึ้นไป ผมคิดว่าถือว่าแพงนะครับเนี่ยเราพอเรารู้ว่าอ๋อคำว่าแพงเขาก็คือตรงนี้นะครับว่าตัวเลขนะครับที่เขาเคยได้ยินเนี่ยที่เขาไปหามานะครับแล้วมันก็ต่ำนะต่ำกว่ามาตรฐานต่ำกว่าความเป็นจริงเยอะนะมันมี something wrong อยู่เนี่ยเราก็มาเคลียร์กันตรงนี้ครับว่าที่มันมีความต่างกันก็เหมือนทุกสินค้า นะครับถามกลับไปว่า คุณใช้สินค้าทุกอย่างในชีวิตของคุณนั้น เลือกที่ถูกสุดหรือเปล่า คุณใส่แว่นตา คุณใช้นาฬิกา คุณใส่เสื้อผ้า ในชีวิตคุณทุกอย่างนั้น คุณตามหาคุณเลือกของที่ถูกที่สุดในโลกนี้หรือเปล่า ข้อที่จริงคือตอบเลยว่าไม่ใช่ คุณจะเลือกสินค้านะครับ ด้วยเหตุผลของคุณ ด้วยองค์ประกอบที่มันเหมาะสมด้วยเหตุและผลของความจำเป็น นะครับของคุณเสมอ คุณไม่เคยหาสินค้าที่ถูกต้องที่สุดในชีวิตในตัวคุณเลย ก็ว่าได้ คุณไม่เคยหาของหรืออาหารที่ถูกที่สุดกินเข้าปากทุกวัน ใช่ไหมครับ คุณไม่เคยหาที่เที่ยวที่มันต่ำที่สุดในโลกใบนี้หรือประเทศนี้ เสมอในการเที่ยว เพราะฉะนั้นนี่คือข้อเท็จจริง มันก็ถามกลับว่าถ้าคุณจะต้องหาสินค้าที่เป็นเรื่องของการปกป้องรถยนต์คุณราคาอาจจะล้าน2ล้าน3ล้านอะไรก็สุดแล้วแต่เนี่ย มันทำไมต้องไปหาของที่ถูกสุด บนโลกใบนี้ ใช่ไหมครับทำไมไม่หาของในราคาที่มันมีเหตุมีผลมีความเหมาะสมในตัวมันเอง ที่จะปกป้องของท่านรถของท่านได้คุ้มค่ากว่า เพราะถ้าถูกแล้วดีมันไม่มีในโลก มันก็คงขายอยู่คนเดียวบนโลก ถ้ามันถูกแล้วมันดีจริง ๆ มันก็คงขายระเบิดเถิดเทิงไม่มีคนอื่นได้ขายจริงไหมครับ นะเพราะฉะนั้นคนที่ซื้อในราคาที่ถูกถูกหรือต่ำมากๆเนี่ยเขาก็มีเหตุผลในการซื้อของเขาที่เขาไม่มีทางเลือก นะครับเขาไม่มีทางเลือกแล้วเขาคิดว่า เขาจะยอมจ่ายตรงนี้ยอมรับความเสี่ยงตรงนี้ยอมรับต่อความ บกพร่องหรือปัญหาตรงนี้ได้ ถ้าคุณเป็นคนประเภทนั้น มันก็ไม่ต้องไปหาของที่อื่นคุณก็ต้องไปราคาตรงนั้นใช่ไหมครับดังนั้นคุณจะต้องอธิบายถึงตรงนี้ให้ได้ว่าสิ่งที่มันมีราคาที่มากกว่าตรงนั้นคุณได้อะไร คุณได้ความต่างเรื่องอะไรคุณได้ประโยชน์เรื่องอะไรคุณได้ความเหมาะสมอะไรกับการใช้ของคุณบ้าง ถ้าคุณคิดแล้วตีความแล้วมันคุ้มค่ากว่ามันเหมาะสมกว่า ถูกไหมครับ ก็เปลี่ยนได้ครับอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่าผมอธิบายเป็นภาพรวมๆนะครับไม่ได้เจาะจงว่าต้องเป็น paint protection film อย่างเดียวนะครับก็อันใดอันหนึ่งก็ใช้ได้หมดนะครับไม่ว่าจะสินค้าใดก็ตามถ้าเราเจอปัญหาอย่างนี้นะครับว่าเขาไม่อยากติดแพง ตอนลอกจะลอกถูกไหมล่ะครับนะเวลาทิ้งอายุการใช้งานเป็นยังไงล่ะครับว่ามันสั้นยาวขนาดไหนคุณหารเฉลี่ยดูดิครับว่าคุณจ่ายสมมติว่าคุณจ่ายไม่เกิน 30,000 คุณใช้ไม่เกิน3ปีก็ปีละหมื่นถูกไหมครับปีละเกือบ10,000 บาทแต่ถ้าคุณติดถ้า 60,000 บาทแต่คุณใช้5ปี7ปีก็เบอร์มันยังถูกกว่านะครับแล้วระหว่างที่ใช้ก็มีความสุขมากกว่าระหว่างที่ใช้ก็ดูสบายกว่านะคุณภาพของมันดีกว่ารับแรงปะทะได้ดีกว่านะครับทนกว่านะครับสวยงามกว่าตลอดเวลากว่า นะแล้วเวลาลอกทิ้งนะครับต้นทุนในการลอกทิ้งของไอ้พวกที่ปีละหมื่นเนี่ยครับมันสูงกว่าเยอะนะครับเผลอจะทำลายรถท่านอีกงั้นคุณคิดให้คุ้มค่าหน่อยคิดให้ครอบคลุมหน่อยนะแล้วคุณจะคิดว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ถูกหรอกครับ มันเพียงแค่คุณจ่ายน้อยๆ แล้วคุณก็ไปจ่ายต้นทุน ที่เหลือเพิ่มขึ้นตอนหลังนั่นเองครับ